เวลาเราเจอคนไข้เนี่ยพอเป็นอย่างนี้มาเนี่ยผมจะรีบทันที ผมไม่อยากให้เขาเป็นเหมือนพ่อ คือเรามีเหตุการณ์ที่ เครื่องสวนหัวใจเนี่ยคือเสีย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้อง off case ทั้งหมด ผู้ป่วยมานอนแล้วอะไรแล้วก็คือ ต้องกลับบ้าน เกิดเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยครั้ง นะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราก็จะต้องแจ้งไปที่โรงพยาบาลใกล้เคียงที่มีห้องสวนหัวใจเพื่อช่วยรับผู้ป่วยต่อ แต่ปัญหามันก็เกิดเพราะว่าเวลาผู้ป่วยเข้ามาในโรงพยาบาลเราเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องฉุกเฉินวินาทีต่อวินาที ท้ายที่สุดเราก็ loss นะครับ เราต้องการกำลังคนมากขึ้นกำลังคนของทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลทั้งเจ้าหน้าที่อีกเยอะเลยนะครับเราต้องการขาดแคลนอุปกรณ์ คือผมรักที่นี่เป็นลูกศิษย์ที่นี่แล้วก็เติบโตที่นี่ ผมรักผมอยากเห็นโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ย เติบโต แล้วก็เป็นที่พึ่งของประชาชนได้